สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้ครับผมวันนี้ก็มาชวนกินข้าวอีกแล้วครับเมนูมื้อเย็นอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนาะ ก็จะมีตำแตง ทอดสามชั้นเนาะผักแอมนี่แหละครับผมก็นิดหน่อยแล้วก็มีขนมเส้นขนมจีนเนาะ โอเคมาลงมือกันเลยครับผม เอ้าเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้อง มาไม่เมื่อยเนาะมาจากหลังเลิกงานเนาะ อืม ขออนุญาตปั้นคำเขาใหญ่ได้ครับผม สามชั้นเลยพี่น้อง อืม ขออนุญาต กินก้อนครับมาเลย จะได้พักผ่อนเนาะ ตำแตงอืม อืม แต่คือเกาครับผม เมนูง่ายๆเนาะ นี่ครับผม สามชั้นทอดกระเทียม อืม สุดยอดเลย ใครยังบอกกินข้าวกะ มาแล้วครับผม นักกินกับจารย์สุขได้ อืม สุดยอดเลย อืม ผักแอมก็เป็นชะอม เข้ากันดีครับผม เมนูนี้เนาะ อืม สามชั้นก็ได้ ซี่โครงอ่อนก็ได้เนาะ มันจะเข้ากันครับ อืม อืม สุดยอด น้ำจิ้ม อืม สุดยอด โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยนะครับผมคลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ